วันที่หนึ่งมาดูคอน ไปอยู่เป็นเพื่อนป๊าป๊าก่อนป๊าป๊าเหงา ขาดคนดูแล เออ
เล่ามาเล่ามาเรื่องห้องน้ำเล่าต่อเล่าต่อ
คือคือเห็นหน้าฉากป๊าป๊ามาม่าจะแบบ เหมือนแบบไม่ค่อยสนใจกันอะไรอย่างงี้ พูดจาฉะฉาน แต่พอแยกกันมันก็แบบ อย่างว่านะ ใจมันอ่อนนะ ก็มันเหงา อยู่คนเดียวมันก็เหงาปกติ เห็นไหมโทรมาเลยใครเนี่ย
แล้วแล้วแล้วเหมือนไบร์ทไหมลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงโทรศัพท์เข้า เพลงเก่าเนาะ ฮัลโหลกับบิ๊ก
เปิดใส่ไมค์ใส่ไมค์ทำไมเนี่ย
อยู่บนรถกำลังกลับ อะไรนะ กำลังกลับไปที่ King Power
มันไม่เปิดตรงเป็นเครื่องโฟน
นอนนอน
บิ๊กรู้นะ ไบร์ทพูดอะไร
กบิ๊กอยู่ไหนนี่กบิ๊กมารับไปได้ป่ะ
ไอ้ยา
King Power ซอยรางน้ำ ไม่ทันแล้วล่ะ โอ้ อ่า เฮ้ไม่ทัน กูบอกให้มารับแล้วไม่เคยทันเลย
ปะโก้สวัสดี
ใครลง
สวัสดีค่ะ
เจอกันครับโกโก
นะคะโชคดี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครั บ
ส่งส่งส่ง
เอาพี่โซพี่โซ ไหนไหนมองหน้าหน่อย อ่าพี่นุ้ย
นุ้ยตอบไม่ได้เลยนุ้ยกลับ
ฝันดีครับฝันดีครับทุกคนสามคน
อืมอืม
พระรามสองอีกไกลเลย
พี่สุไม่ได้ไปไปก่อนนุ้ย
โอเค ไทยแล้วนะครับสามคนที่ลงไป เอาสองเหรอ อ้าว พี่สุลงไปไหนอะ
ส่งเฉย
อ๋อส่งแหมแค่นี้เองส่งด้วย เออขาดกันไม่ได้เลยเหรอ อืม